สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กันล่วงหน้าให้ทราบแบบนี้กันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เมื่อท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และก็อยากจะขอกำลังใจนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดถูกใจยังไม่เคยกดติดตาม ก็กดไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมายและทีมงานค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นี้ จะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะต้องขอพูดถึงเรื่องการงานก่อนเลยนะคะซึ่งถือว่าเรื่องการงานนั้นมีความโดดเด่นมากๆเลยของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรโยกหน้าดวงชะตาอยู่ในเรือนกดุมภะอยู่ในเรือนการเงินนั่นเองค่ะ ตรงนี้โดดเด่นมากนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะคะที่ตกงานอยู่ว่างงานอยู่หรือต้องการจะเปลี่ยนสายงานต้องการจะโยกย้ายแผนกโยกย้ายตำแหน่งหรือต้องการจะ ปรับขั้นปรับเงินเดือนต่างๆนานาคุยเจรจากับองค์กรในช่วงนี้ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวหรือว่าเป็นช่วงที่คุณเหมาะมากที่จะยื่นใบสมัครที่จะหางานใหม่ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจบใหม่ยื่นได้เลยในช่วงนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นนักเรียนอยู่ระดับมัธยมนะคะก็จะมีข่าวดีเข้ามาว่าคุณได้ต่อมหาลัยนั้นมหาลัยนี้ตามที่คุณต้องการถือว่าโดยภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะท่านใดที่มีงานอยู่แล้วนะคะก็จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมีหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นมีหัวหน้างานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในตัวคุณคุณจะมีความเชื่อถือมากขึ้นคุณจะมีเครดิตทางการงาน ดีมากขึ้นนะคะและไม่พอเท่านั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมี connection เพิ่มมีเครือข่ายเพิ่มนะได้ติดต่อได้พูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจเดียวกันกับคุณหรือทำงานคนละแผนกคนละตำแหน่งคนละธุรกิจคุณก็ได้คุยเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ความรู้มากขึ้นนะจะเป็นช่วงที่คุณได้ไอเดียต่างๆนานามากขึ้นในระยะนี้นะคะซึ่งถือว่าดีเลยทีเดียวนะแต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีเรื่องให้แบกรับเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีความเครียดมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะเปลี่ยนระบบทำงานใหม่นะคะแล้วยังไม่คุ้นชินกับระบบใหม่ที่ตัวเองต้องเจอนะบางคนก็อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่เจอพนักงานใหม่ๆเจอเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่อาจจะทำงานแล้วอาจจะยังไม่เข้าขากันอาจจะยังไม่คุ้นชินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดปัญหาเกิดการกระทบกระทั่ง หรือบางคนอาจจะต้องแก้งานบ่อยนะคะทำงานส่งหัวหน้าไปแล้วไม่ถูกใจหัวหน้าต้องกลับมาแก้แก้แล้วแก้อีกนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องเอางานเก่ากลับมาทำใหม่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคุณจะมีการทำสิ่งใหม่คุณจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์คุณจะมีเกณฑ์ได้ลงทุนระยะสั้นๆด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนเพิ่มมีเกณฑ์ที่จะเก็งกำไรเพิ่มในระยะนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่อนข้างโดดเด่นนะเพราะดาวพระศุกร์เองนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยปุตตะหมายถึงโชคลาภค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินการเก็งกำไรของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีใครชื่นชอบเทรดหุ้นเทรดกองทุนน้ำมันทองคำเหรียญต่างๆมีมุมที่ดีนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้บริวารใหม่ๆมีเกณฑ์ที่ลูกหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณจะนำความภาคภูมิใจมาให้จะนำความสำเร็จมาให้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ลูกน้องทำงานถูกใจคุณเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ลูกนำความภูมิใจมาให้ดีจังเลยลูกเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหรือการประพฤติปฏิบัตินิสัยของเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความภูมิใจเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่อารมณ์หงุดหงิดง่ายเหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ไว้หน่อยนะคะมีเหตุที่จะทำให้คุณทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายนะอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอาจจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องนะคะดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรร่วมกันในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่มันจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะเพราะดาวพระเสาร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณกระตือรือร้นไปถึงขั้น ไปถึงขั้นที่ว่ามีความใจร้อนเลยคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วบางทีพูดเร็วไม่ทันได้คิดบางทีไปเจรจาเลยโดยที่ยังไม่ได้ไตร่ตรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะการที่คิดเร็วทำเร็วหรือใจเร็วมากเกินไปมันอาจจะนำความผิดพลาดหรือนำความเสียหายมาสู่งานของคุณได้นะต้องระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดจากอารมณ์ด้วยนะคะสำหรับเรื่องการเงินการทองกันบ้างของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในระยะเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับครอบครัวมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินไปกับบ้านรถที่ดินยวดยานพาหนะต่างๆมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับออฟฟิศสำนักงานร้านค้าหรือธุรกิจกิจการค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่มีธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะตกแต่งร้านต่อเติมร้านซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาในร้านหรือซ่อมแซมบำรุงของเสียหายในร้านอะไรที่มันพังชำรุดคุณเปลี่ยนใหม่จัดการใหม่ซื้อใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นส่วนท่านใดที่ไม่ได้จัดการกับออฟฟิศสำนักงานก็จะเป็นลักษณะของการ จัดบ้านใหม่ซื้อของเข้าบ้านใหม่รีโนเวทบ้านนะคะลาดพื้นใหม่ทำกำแพงใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ทำที่จอดรถใหม่จัดสวนใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะมันจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินหรือออฟฟิศสำนักงานหรือคนในครอบครัวเป็นช่วงที่คุณจุนเจือคนในครอบครัวก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องการใช้เงินในช่วงนี้หรืออาจจะต้องรับภาระดูแลใครบางคนในบ้านที่เขาป่วยไม่สบายหรือมีญาติพี่น้องเดือดร้อนแล้วโทรมาหาคุณก็ได้ถ้าตรงๆนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีมังกรยังมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับบุตรบริวารหรือลูกหลานของคุณซึ่งมันเป็นไปได้2มุมนะลูกหลานอาจจะมาขอให้คุณซื้อ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะลูกหลานมาขอให้คุณซื้อโทรศัพท์ซื้อ iPad ให้หรือไม่เช่นนั้นลูกหลานหรือบริวารอาจจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนแล้วคุณต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาก็ได้นะคะในระยะนี้จะมีเกณฑ์ได้ซื้อของใหม่ค่ะได้ซื้อของสนองความต้องการของตัวเองได้ของถูกจิตถูกใจนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปในที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปมีโอกาสได้เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าด้วยเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกต่างๆนานามีเกณฑ์ที่จะได้รับค่ะมีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศนะมีเกณฑ์ได้เงินจากทางออนไลน์นะคะการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย เงินเข้าไม่ขาดนะมีเงินเข้าตลอดนะคะใครขาดเงินจะได้เงินเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันค่อนข้างเยอะรายจ่ายมันค่อนข้างจุกจิก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินฟลุกๆได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแต่พอได้มาแล้วอะมันก็มีเหตุที่จะต้องให้จ่ายออกไปมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะรวมถึงชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาจจะได้ใช้เงินไปกับเพศตรงข้ามหรือคนรักคู่รักด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าในการที่ คุณหาเงินมาได้เนี่ยถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมังกรรู้จักวางแผนหรือจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะก็จะทำให้คุณไม่เดือดร้อนไม่ติดขัดไม่ช็อตนะเพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินเนี่ยสำคัญมากๆนะคะตรงไหนควรใช้จ่ายก็ใช้จ่ายได้ตรงไหนควรเก็บควรออมควรรัดเข็มขัดก็ให้ประหยัดมัธยัสถ์ไว้ด้วยนะชาวลัคนาราศีมังกรคะในระยะนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะถ้าไม่ใช่สุขภาพตัวคุณก็จะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวคนใกล้ตัวคู่สามีคู่ภรรยาหรือลูกหลานนั่นเองนะคะต้องดูแลกันให้ดีนะอาจจะมีเกณฑ์ต้องพาคนในครอบครัวไปโรงพยาบาลหรือซื้อยาตามร้านขายยานะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะป่วยไข้ไม่สบายไปทำงานไม่ได้นะคะทำให้รายได้ก็มีก็ทำให้มันมีผลกระทบต่อรายได้เนาะเวลาเราไปทำงานไม่ได้หลายๆวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเกณฑ์ต่อเนื่องเป็นผลพวงกันมานะคะดูแลตัวเองให้ดีนะคะชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับเรื่องของการทำบุญด้วยนะคะหรือการกุศลหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่คุณเข้างานสังคมบ่อยนะคะเจอผู้คนมากขึ้นใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆในระยะนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาคือจะเป็นไปในลักษณะของความ เรียบๆเฉยๆไปนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาจุกจิกใจกันแล้วก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้สวีทหวานนะคะก็จะเป็นปกติทั่วๆไปมีดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างสลับกันไปแต่โดยภาพรวมแล้วยังรักษาความสัมพันธ์อยู่ในขั้นเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะช่วงนี้ก็พยายามดูให้ดีนะคนที่เข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังนะว่าเขาอาจจะเข้ามาแล้วเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่เช่นนั้นเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดจริงนะคะเพราะฉะนั้นต้องเช็คสถานะกันให้ดีๆนะสำหรับชาวมังกรนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ